สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Empire Auto Dive วันนี้คุณไม่ได้แค่ดูรีวิวรถแต่คุณกำลังจะสัมผัสนิยามใหม่ของคำว่า ความหรูหราไร้ขีดจำกัด นี่คือ Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก ยานพาหนะที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทุกคน แต่ถูกสร้างมาเพื่อคนที่อยู่เหนือคำว่าธรรมดา ตั้งแต่วินาทีแรกที่มันปรากฏต่อสายตา คุณจะรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่มอเตอร์โฮมทั่วไปด้านหน้าของรถเผยเสน่ห์แบบเฟอร์รารี่อย่างเต็มเปี่ยมกันชนหน้าดีไซน์ดุดันเส้นสายแอโรไดนามิกเฉียบคมราวกับถูกแกะสลักด้วยศิลปะของความเร็ว ช่องรับอากาศขนาดใหญ่ไม่เพียงเพิ่มความสวยงาม แต่ยังสะท้อนพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน โลโก้มะลำพองตรงกลางเปล่งประกายอำนาจและศักดิ์ศรี ไฟหน้า เลด Matrix Laser ส่องสว่างอย่างสง่างามราวกับประกาศให้โลกรู้ว่านี่คือเฟอร์รารี่บนร่างของอภิมหามอเตอร์โฮม ด้านข้างของตัวรถคือความหรูหราที่เคลื่อนไหวได้ พื้นผิวตัวถังเคลือบสี Rosso Corsa ระดับพิเศษเงางามลิบดุจกระจกวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์แท้ถูกใช้ในจุดสำคัญ เพิ่มทั้งความเบาและความพรีเมียม ล้อฟอร์จอขนาดใหญ่พร้อมคาลิเปอร์เบรกสีเหลืองคือสัญลักษณ์ของพลังและความเร็ว กระจกพาโนรามาขนาดใหญ่เปิดรับโลกภายนอก ทำให้ทุกการเดินทางคือการชมวิวแบบ First Class ด้านท้ายของรถยังคงเอกลักษณ์เฟอร์รารี่อย่างสมบูรณ์แบบไฟท้ายเลดทรงกลมคู่สะกดทุกสายตา diffuser หลังขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มเสถียรภาพในความเร็วสูง พร้อมท่อไอเสียดีไซน์สปอร์ตที่ส่งเสียงคำรามอย่างสุภาพแต่ทรงพลัง เมื่อประตูเปิดออกคุณไม่ได้ก้าวเข้าสู่รถแต่คุณก้าวเข้าสู่โลกแห่งความหรูหราระดับ Ultra Luxury ห้องโดยสารของ Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบราวกับเลานอส่วนตัวของมหาเศรษฐี เบาะหนังแท้อัลกันตาราเกรดสูงสุดเย็บมือทุกจุดคอนโซลตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมพรีเมียม ไฟ ambient light สร้างบรรยากาศที่สงบลึกและหรูหรา พื้นที่นั่งเล่นคือความสบายขั้นสุด โซฟาหนังระดับ First Class โต๊ะอัจฉริยะที่เคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวล จอ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ให้ภาพคมชัดระดับโรงภาพยนตร์ พร้อมระบบเสียง surround ที่โอบล้อมทุกประสาทสัมผัส โซนครัวสะท้อนความพิถีพิถันในทุกรายละเอียด เตา induction ระดับไฮเอนด์เครื่องชงกาแฟบาริสต้าพรีเมียม ตู้เย็นอัจฉริยะทุกองค์ประกอบบอกชัดว่านี่คือครัวของไลฟ์สไตล์ระดับสูง ห้องนอนคือพื้นที่แห่งความสงบเตียง king size พร้อมที่นอน memory foam ระดับโรงแรม ห้า ดาวหน้าต่างพาโนรามาเปิดรับท้องฟ้ายามค่ำคืน ม่านไฟฟ้าและระบบควบคุมอุณหภูมิแยกโซน สร้างประสบการณ์การพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ห้องน้ำภายในให้ความรู้สึกเหมือนสปาส่วนตัว ฝักบัว rain shower ระบบน้ำอัจฉริยะวัสดุหินอ่อนแท้ทุกการใช้งานคือความผ่อนคลายระดับรีสอร์ทหรู ในด้านสมรรถนะ Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ไฮบริด วี แปด Twin Turbo ผสานมอเตอร์ไฟฟ้าสร้างพละกำลังมากกว่า เก้าร้อย แรงม้าช่วงล่าง active และระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ ทำให้รถขนาดใหญ่คันนี้เคลื่อนที่อย่างนุ่มนวล สง่างามและทรงพลังในทุกเส้นทาง แม้จะเป็นมอเตอร์โฮมแต่การเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังคงสะท้อน ดี เอ็น เอ ของ Ferrari อย่างชัดเจน สำหรับราคา Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก ถูกวางตำแหน่งในระดับ Hyper Luxury ราคาคาดการณ์เริ่มต้นประมาณ สามถึงห้า ล้านดอลลาร์ หรือมากกว่านั้นสำหรับการตกแต่งเฉพาะบุคคล นี่ไม่ใช่รถสำหรับการเดินทางธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จ อำนาจและรสนิยมระดับสูงสุด Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก คืออิสรภาพความเร็วและความหรูหราที่รวมกันอย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณชอบโลกแห่งความหรูหราแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Empire Auto Dive แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอระดับตำนานครับ